สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้เป็น how to เทคนิคนะ เกี่ยวกับการสร้างความประทับใจให้ลูกค้าแบบด้วยการกระทำด้วยนะครับ เขาเรียกว่าการทำ minute of meeting ครับ ถ้าใครอยู่ในสายงาน corporate หรือว่าบริษัทฝรั่งเนี่ย น่าจะคุ้นเคยคำนี้พอสมควรนะ คือทำ minute of meeting เนี่ย มันก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ meeting ใช่ไหม คือการจดประเด็นหรือสรุปประเด็นสำคัญครับ หลังจากการประชุมเสร็จแล้วนะครับ ด้วยอีเมลนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นอีเมลล่ะ เพราะว่าอีเมลเนี่ยมันเป็นลายลักษณ์อักษรที่ทางการที่สุดนะครับ ในสายงานเซลล์ B2B เนี่ยขาดอีเมลเหมือนขาดใจนะ แล้วมันทำให้เราช่วย professional ได้ยังไงนะครับ คือมันก็เปรียบได้กับเวลาเราตั้งใจฟังลูกค้าใช่ไหมเราอยากจะให้เขารับรู้ว่าเราโฟกัสหรือว่าทบทวนทุกประเด็นนะครับที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ย มันจะต้องเกิดจากการจดก่อนนะครับ ผมเคยสอนเทคนิคว่าอยากเข้าไปนั่งในใจลูกค้าแบบต่อหน้าสร้างความประทับใจเนี่ย เวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยให้เอา iPad หรือสมุดโน้ตจดไปด้วย จดแล้วก็ทบทวนประเด็นไปนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ มันเหมือนกับเวลาเราไป พูดหน้าชั้นเนี่ยแล้วเราเห็นเพื่อนเราอ่ะตั้งใจฟังเราแล้วมันจดสิ่งที่เราพูดทุกคำเนี่ยแค่นี้เราก็ประทับใจมากๆแล้วนะครับ เราจะเอาไอ้สิ่งที่อยู่ตรงนั้นแหละมา สรุปเป็นอีเมลให้ลูกค้านะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคก็คือ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับ ก็ให้มาดูจากตัวอีเมลก่อนนะครับ ปกติเนี่ย ผมจะแชร์หน้าจอไปด้วยนะครับ เป็น Gmail เนี่ยมันจะเริ่มมีไอ้เจ้า Gemini ขวามือละ ซึ่ง Google เนี่ยเขาก็จะ bundle ให้ฟรีนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราอยากจะสรุป Minute of Meeting นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างอีเมลนะที่ผมส่งให้ลูกค้านะครับ อ่ะ อย่างมีลูกค้านะครับบริษัทหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยอันนี้จะให้ดูภาพรวมเนาะผมไปเจอทีมจัดซื้อบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องของการแนะนำตัวนะครับ ฝั่งผมเองขอสรุปประเด็นที่สำคัญนะครับที่ผ่านมานะ ประเด็นสำคัญจากการประชุมนะครับ ก็คืออย่างการแนะนำตัวนะครับ กระบวนการจัดซื้อนะครับ เรื่องของสถานะงานเก่าที่ส่งราคาไปแล้ว แล้วก็เรื่องที่ต่อมาคือโครงการใหม่ๆนะครับ พร้อมด้วย next step เห็นไหมฮะ ก็คือจะมี next step ที่ฝั่งลูกค้ากับฝั่งเราเนี่ยจะได้ action ไปด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีรายละเอียด แล้วก็ call to action เนี่ยก็คือว่าจะขอเข้าพบลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่ สิบห้า นะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าอีเมลนี้เนี่ย ได้รับการตอบรับกลับมาด้วยนะครับ ก็ได้รับการเสนอเรื่องนัดเนาะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้ เอ ไอ นะครับ ตัวนี้คือหน้าตา เอ ไอ ละง่ายๆเลย เวลาคุณจดอะไรเป็นประเด็นสำคัญนะครับสมมุติว่าเราลงตัวอย่างเนาะเราไปขายโปรเจกต์โซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ เราก็จะบอก เอ ไอ ว่า เขียน minute of meeting เนี่ยนะครับ ให้หน่อย ส่งให้ลูกค้าผ่านทางอีเมลนะครับ ลูกค้าเป็นโรงงาน ชื่ออ่ะสมมตินะ เค ไอ เจ Marketing นะครับ ชื่อโรงงานลูกค้านะครับ สรุปประเด็นนะเนี่ยเราก็เอาให้มันเหมือนเป็นโน้ตนะครับ เป็นโน้ตง่ายๆ ประเด็นเข้าพบ วันที่ สิบสี่ ตุลานะครับ ดังนี้แล้วก็เราก็เหมือนสั่ง เอ ไอ ใช่ไหมเอาเรื่องดี ลูกค้าเห็นด้วย เรื่องการมีโซลาร์เซลล์ นะครับ เอามาใช้ ลดค่าไฟ ในโรงงาน อ่ะ อันนี้ก็สำคัญ โรงงานมีค่าไฟ เดือนละ สี่แสน บาท solution จากการคำนวณคร่าวๆ น่าจะลด ค่าไฟได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีประเด็นอะไรหรือเปล่า มีประเด็น เรื่องการขอใบอนุญาต อ่า อหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ อหนึ่ง เป็นใบอนุญาตโรงงานนะครับ ต้อง ขอให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับ อ่ะ สมมติว่ามีเรื่องนี้ ต้องการ ติดที่ นวนครกับบางนา สมมติลูกค้าพูดมาเนาะ next step เราก็ next step เลย ส่งใบเสนอราคาภายใน สัปดาห์นี้อ่ะ ลูกค้า ต้องแชร์ใบอหนึ่งให้เรา เข้าหน้างานนวนครนัดภายในศุกร์นี้อ่ะ ดูโรงงานที่สองนะครับ ดูนะครับว่า เอ ไอ ช่วยอะไรเราได้นะครับ เนี่ยฮะ เรียนท่านผู้บริหาร เค เจ Marketing นะครับ สรุปเรื่องของขั้นตอนติดโซลาร์เซลล์นะครับ จากการหารือวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา สรุปประเด็นนะครับ มีความเห็นชอบในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ทาง เค เจ Marketing เนี่ยเห็นประโยชน์ในการติดตั้งนะครับ ค่าไฟฟ้าปัจจุบันอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ จากการคำนวณเบื้องต้นเนี่ยน่าจะลดให้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การขอใบอนุญาต อหนึ่ง นะครับ เป็นประเด็นเรื่องสำหรับติดโซลาร์เซลล์นะครับ ขอให้นะครับ เค ไอ เจ คือลูกค้าตรวจสอบในส่วนนี้ มีความ จุดประสงค์ที่จะติดตั้งภายในนวนครและบางนานะครับ เนี่ยครับสำคัญเลยก็คือ next step เนาะ ขั้นตอนถัดไปคือจะส่งใบเสนอราคาให้ท่านในสัปดาห์นี้ แล้วก็ลูกค้าโปรดช่วยเตรียมและส่งสำเนาใบอนุญาต อหนึ่ง ให้เราด้วย แล้วก็เราจะเข้าพื้นที่นวนครนะครับ ขอเป็นภายในเราจะประสานงานภายในศุกร์นี้นะครับ ขอแสดงความนับถือเนี่ยครับ เสร็จละ คุณก็เพียงแค่ copy and paste แต่ก็ไม่ได้แบบต้อง copy ไปทั้งดุ้นนะครับ ก็พยายามแบบ ปรับหัวข้ออะไรหน่อยเนาะ เห็นไหมฮะ พอก๊อปวางเนี่ยมันก็จะได้ format ที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะครับ นี่เรื่องใช่ไหมล่ะ แล้วก็มาใส่อันนี้นะครับ นะ แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลลูกค้าเข้าไป เสร็จแล้วครับ จะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยช่วยให้คุณเขียน Minute of Meeting ได้ภายใน หนึ่ง วินาทีครับ แล้วมัน professional ผมแนะนำว่าอยากจะขั้นเทพนะ ส่งไปภายในวันนั้นเลยนะครับ Meeting เสร็จเนี่ยอาจจะ เจอช่วงเช้าส่งช่วงบ่ายอย่างเงี้ย เจอช่วงบ่ายส่งช่วงเย็นเนี่ยรับรองว่าโคตร professional ครับไร้เทียมทานนะครับ ก็ฝากกันไปนะครับสำหรับเทคนิคการใช้ เอ ไอ นะ ซึ่งอยู่ในคอร์สของ Sales Mastery เอ ไอ นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยโอ้โหเดือนนี้ปังมากๆนะครับ ถ้าอยากจะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีเทคนิค เอ ไอ อีกเยอะมาก แล้วมันทำให้ชีวิตการเป็นเซลล์ของเราง่ายขึ้นจริงๆครับ ขอบคุณที่ติดตามกูนี่แหละเซลล์ร้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ